การประกอบแหลก
อืม
คนไม่คนแก่ก็ต้องกินอย่างนี้แหละ
power แหลก power พี่น้อง
อืม
เป็นแบบนี้เอง
นานแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องพ่อสว่างแดนดินครับ มาเบิ่งที่การ ซ่อมแหลกประกอบแหลกพี่น้อง
ยอมแลก power
มันเป็นหยังก่อนจังเนี่ย
ก่อนก่อนน้องน้อง
มันแตกบ่
เมียแกชอบเอาน้อง
นี่
มันหัว
ไป
หัว
ทำการทำงาน
อืมใส่สิ้นพี่น้องใส่สิ้น
อืม
เขาเอิ้นสิ้นอยู่บ่นี่ คือบูด
ซีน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 
ไป สุดท้าย
อืมต้องใส่ทั้งใน
หลานมาเลี้ยง แล้วก็ลูกเขาก็ไม่ส่งแกก็ให้เมียไปขายของที่ พระประแดง
น้ำมันลูกอ๋อ
เลิกกัน
ใส่สิ้นเพื่อที่บ่ให้น้ำมันมันออก
ผมไม่เคยเจอลูกสาวแกเลย
ใส่สิ้นแล้วก็ใส่ตัวล็อกพี่น้อง
ไม่เคยเจอลูกสาว
งาน ใส่ที่ไหนใส่ตัวล็อก
แต่เขา
แต่บล็อกมาอยู่หลุด
เมียแก น่าจะตายมั้งยังไม่ตายเลย
ปั๊บ
แกหนี
ล็อกปั๊บโอ้ยมีเกี่ยวอีกอ๋อ
เมียเป็นอัมพฤกษ์ แกก็ไปหาเมีย
โอ้ย
หึ
ได้พี่ ครับครับ
มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง
แรกยังไม่ตายหันหน้าไม่ใจ
วิธีการประกอบแหลก
รับประกันงานหนึ่งปี
นี่ขนาดซ่อมยังรับประกันหนึ่งปีบ่นี่
แล้ว
โอ้พี่น้อง
วันนี้ไม่ไปทำงานไหน
แหลกเก่าแหลกใหม่ครับ
ยัง
ช่างอิ๋วจัดจ้านเขาจัดให้
วันนี้ไม่มีงานทำแกเจอแต่โฟมโฟมโฟม มันเหมา
โอ้โหประแจเลื่อน
สี่หมื่นห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นตอนนี้บอกไม่มีตังค์
ใหญ่จริง
ทำที่ ที่สาขามเขาบอกเขาโกงกันสี่หมื่นห้าทำที่สระบุรี เขาก็โกงกันสามหมื่น ทำเสร็จแล้วก็ไม่จ่าย
เอาให้แน่น แล้วก็มาเช็คดูฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่า
เช็คเบื้องว่ามันเป็นยังไงมันฝืด
เขาบอกว่าเราเรามาทำก่อสร้าง
ฝืดหรือมันหลวม
มันบอกว่าไม่ถางป่าให้มันมันเลยไม่จ่าย
ก็จะแน่นแล้ว
แน่นปึ๊กเลยครับพี่น้องมันนี่ แต่ของใหม่แล้วนะพี่น้องโอ้โอ้ย
แล้วฉาบปูนแล้วมันไม่รับมาตัดหญ้า ทำเสร็จปุ๊บบอกว่าทำบ้านไม่เรียบร้อยต้นหญ้าอะไรก็ไม่ตัด
สั่งอยู่มันเทศบ้างครับพี่น้อง
ไม่จ่าย
โอ้แน่น
แหมมีอย่างนี้ด้วย
บ้าครับ ประสบการณ์จักปีเฮ็ด
ท้าย
เป็นช่างซ่อมแหลกนี่ ช่างอยู่
เกือบยี่สิบปีครับ
เงินสามหมื่นเรียบร้อย
ปาดพี่น้องตั้งแต่ฝึกงานก็บ่แม่นอยู่กับแหลกตลอดเลยบ่
แม่นครับ
อ๋อพี่น้อง ทุกรุ่นว่าแต่ไปว่าแต่แม่นแหลก
เรื่อง
ช่างอิ๋วจัดให้เบิด
เช้าไอ้คอยภาวนา
หลับตาก็รู้เลยพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อ
ผมไม่รับปากว่าพ่นสีระเบิดได้ดังใจหรอกเพราะ
ยี่สิบปีการันตีช่างอิ๋
จับมา
ใจมันไม่ได้อาบ
ว
จับมาแต่น้อยเนาะ
พ่นสีระเบิดละลายอ่ะ
เป็นไงคนจับมาแต่น้อย
จะ
ใหญ่ขึ้นมาก็
ทำเถอะ
รู้จักความก็ว่ามันจับแหลกโลดติ บ่
รับรับงานแสนกว่านะ
ช่างอิ๋วแน่นอนครับ
ตอนนั้นสมัยก่อน
เป็นไดตัวนี้
เงินเหลือประมาณสองหมื่นกว่า
สร้างเนี่ยก็เตรียมมาทาง
แม่งมาเก่งกันเรื่องสีระเบิดไอ้เราก็ไม่ ทำไม่พ่นไม่เป็นแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องพ่นเราก็ไม่มี
เช็คเบิ่งว่ามันมีรอยบ่
ไม่รู้อะไร
มีตามดตาแมบ่
ดูบ้านก็ไม่ไอ้พวกตำรวจใหญ่ๆแล้วมันก็มา ให้เราพ่น
ต้องไปขัดอีกบ่นี่อ๋อบ่ต้องพี่น้อง
รู้ว่าสีจะลอยเท่าไหร่
บ่ได้คัดแล้วคือสิเสียบใส่ซั่นล่ะบัดนี้
เออ
สีมันก็จะถูกแล้ว
เดี๋ยวก็ใส่พี่น้อง
เราก็ไม่รู้ พ่นแล้วมันจะเป็นไหนออกมาทดสอบ
เอานะครับ ใส่น็อตลงไปพี่น้องบัดนี้
แล้วไปก็เช็คมึงแล้วบัดนี้
มาทำบ้านฟางไม่มีปัญหาเลย
การซ่อมแหลก ใส่ลงไปแล้วก็เช็คเบิ่งพี่น้อง ว่ามัน
หญิง
โอเคบ่
ถ้าจะเป็นก็ต้อง โอ้ย
เอ้วันนี้วันศุกร์
อะไรอะไร
อยากมาวันอาทิตย์นะ
เอออยากมาวันพุธกับวันอาทิตย์
แย่
ยังบ่ได้ครับยังบ่ได้ครับ
งาน ไม่มีนี่ก็แย่เนี่ยไม่ได้
นกเป็ดตะว่างยังยังอยู่ยังอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
ไม่ทำไปกินอ่ะผมกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไปแล้วตัวหนึ่งให้เด็กมาตัวหนึ่งไง
ล็อกล็อกล็อก
ทำกินไว้นานก็นั่นผมสับสับอยู่ในตู้เย็นยังมีอยู่นะ
นี่ยังไม่สับเลย
กับอะไร
นกเป็ด
ไม่ทำอะไรเลย
เอาอีกไหม
เหี่ยวยังมีเลย เหี่ยวนก อ่าไม่เอา
เหยี่ยวนะผมอยากได้มาเลี้ยงเหยี่ยวอ่ะ
แล้ว
สร้างไงเขาไปไว้แต่นอกนะเรื่องขันกัน
ไอ้ตังใครล่วงวะเนี่ย
แบงค์ห้าร้อยเหรอ
มันร่วงครับอืม
แบงค์ห้าร้อยหรือแบงค์พัน
ยังมันยัง
นะเป็นไรฮะผมเก็บนะ
เดี๋ยวเก็บเอา
ตัวไหน
ขันหกมือ
เออนี่
มึงกำหน่อย เอาไว้ว่านไว้ในกล่องเลย
นุ่มบอกมาแล้วบอกไอ้ติ๊งตองบอกเฮ้ยประตูดังนะฮะเปิดเข้าออก
เอาว่านไว้ในกล่องเลยว่าน
คนก็นอนทั้งสามคนหนวกหู เขาต้องมาบอกผมไม่ใช่คุณมาบอกผมบอกกูบอกมึงไงฮะ
ต้องทำก็ช่างมือ
ตัวสันมันว่า
อืม ทำก็ช่างเลย
หืม
ไม่ใช่บ้านเดียวหรอก บ้านอื่นเขาก็ดังเหมือนกัน
อืม ไอ้หานั่นเสือเอาสำล้อไปจอดในบ้านไอ้นั่นน่ะไอ้บ้านไอ้แหละ ไอ้ ไปบ้านนอกหนีตอนไปอยู่หน่อยไปจอด โอ้
เออทุกวันนี้แหลมอยู่บ้านใคร
แล้วแหละนี่อยู่เนี่ยอยู่บ้าน
หายมาเนี่ย
เอ้า
หน้าปั๊มน้ำมัน เอาเอา เดี๋ยวอ่ะ
นั่นดิอยู่ห่างยางนั่น
เอา
ในอีกเออ
ตายตาย
ก้มไก่โพด
ให้ตาดีว่ะ
ตาไม่ดีแล้ว
เออ แล้ววันนี้ลูกไม่มา
บางทีมันมามันก็งอแง
เหรออ้วกอ่ะเอ๊ะมันไม่ค่อยแข็งแรง
อ้วกด้วย
เมารถ
มันเมารถไงบางทีมันก็ไม่เป็นไร
เออ
เพิ่งเป็นมาเป็นตอนที่วันนั้นน่ะ
ไม่ใช่บางทีมันกินข้าวกินนมอะไรมันอิ่มเออมันเออ
มันกินนมเยอะไงกินนมเยอะแล้วดูมันดูไอ้โทรศัพท์ไปด้วยมันก็เวียนหัวดิ ผมขับรถเร็วทีนี้วันนั้นไอ้หานั่นจะมาปาดหน้าผมเบรกขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นแล้วอ้วกเลย
มันขย้อน
เออ
ขยัน
เด็กมันกินนมกินข้าวทำไมมันปาดหน้าไง มันเบรกอ่ะ
ก็ขับเออมันมาแล้วปุ๊บมันหักเข้าเลยไง มันไม่เปิดไฟเลี้ยวเลย ก็ขับมาร้อยกว่า ไอ้หาถ้ากูไม่มีลูกนะมึงอย่าคิดว่ามึงจะปาดกูได้ กูจะปาดเมื่อคืนเลยถ้าไม่มีลูก
เออลืมนะเดี๋ยวนี้แถวปทุมแถวนี้แม่งไอ้รถตบเขาเลยรถตบ ปทุมแม่งเสียเงินสองพันไอ้จัดบนไอ้เนี่ยไอ้ วิภาไอ้รังสิตอะ
มันตบผมไม่ได้หรอก
แก๊งเขาเนี่ย
ป้าเดี๋ยวสิมาแล้วโอ้ยสร้างเถอะ
รถผมมีประกัน
อืม
มันตบผมไม่ได้
ดัง เร็ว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  เลี่ยมมันอยู่ไหนดิเลี่ยมอ่ะ ของตั้งมากเลยว่าไง
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม หาเหลี่ยมไม่เจอ
ได้บอกว่าแต่ง เลี้ยวไปไหนบ้างไหน ไอ้บองห้อยเต็มไหม
เกียร์อยู่
ไม่เห็น
เกียร์มันน้อยเดียวนี่
แต้ม ออกไปแล้ว
ท่อนยี่สิบบาท
แต้มไม่หัน
เสร็จละ
เห็น
เบน เสร็จละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ หากินง่ายเลย
ปัดเรื่องนี้เถอะ อยู่วะ นี่นี่นี่เห็นหน้าอยู่นี่
ไปทำเนี่ยไปแล้ว
โอ้ยเป๊ะตัวคือกู
ไปนี่ตรง ฝั่งตรงข้าม
ซอยสิบเก้า
ว่า
ฮะ
ลองกินได้กล้วยผมปลูก
ฮะ
ลองกินได้กล้วยผมปลูก
อ๋อมากไว้ที่อันเอา
เออ เมื่อกี้ปลาดุกตัวสามโลกว่า
เมจิกขีดไว้มันบ่อ๋อปากกา
เราเครื่อง
ผมไม่รู้ว่า
เครื่องมันบ่ดี
มันใหญ่ไปอ่ะ
อืม
โอ้ใหญ่สาม
ผมไปให้นั่นน่ะไอ้น้องวาว
แบบมันเด่น
อืมเอามันตัวใหญ่เกิน
เวลาเราตกเดี๋ยวมันติดกักติดกัก
ผมว่ากล้วยน้ำว้า
ใส่จระบีเข้าไปสปริงบ่นี่
นี่กล้วยน้ำว้าที่ไหนเรา
อ๋อ
สั้น
อัดอัดอัด
แล้วกล้วยอะไรวะทางใต้มันออกส้มๆมันเหมือนกล้วยไข่แต่ไม่ใช่กล้วยไข่
หมุนน็อตเข้าไป
ลูกใหญ่แบบเนี้ยออกเปรี้ยวๆ
มันเลยเรียกชื่อไม่เหมือนกันว่าผมจะไม่รู้พูดยังไง
ถึงมันใหญ่กว่ากล้วยไข่เนี่ยน้องๆอ่ะ
มันเป็นเหลี่ยมด้วยมันเป็นเหลี่ยม
เออ ผมซื้อมานะเขียวๆแขวนรถมาแม่งมากรุงเทพสุกหมดกล้วยเนี่ยกล้วยเล็บมือนาง กล้วย กล้วยหอมเนี่ยซื้อไป
ทางนั้นเขาเรียกกล้วยกล้วยหินทางภาคใต้เรียกกล้วยหิน
เลย
แต่บ้านผมเขาเรียก กล้วยอะไรว่า
ไปตอนนี้
หมแมน
เฮ้ยกล้วยตานี กล้วยตานีเม็ดเยอะ
ทางดำดำ นั่นแหละกินกินลูกเดียวนี่อยู่ท้องเลยใช่ไหม
อ๋อ ปืนเลยครับพี่หนุ่ม ป้า แก้ว โอ้โห
เนี่ยแก้วยังไม่เห็นนั่นก็หัวโจ
ฟิตฟิต เออฟิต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  ไม่ได้ยินเสียงบ่
ก็กลับมาเสื้อผ้าไม่ได้ซักนะ
ล็อกหายบัด
ยัด ตะกร้าหรือว่าจะไป
เอ้า
ลองตัวนี้สั่ง
ให้เขาเป่า
มันสิมันตัวหนึงจังได๋ใส่อยู่ผู้เดียว
<laughs> เอาหาหาครับหา
บ่ทันได้ใส่อยู่ เอาก็หาเห็นเอา ข้างนอก
เอ๊ะมันถีบลงไปนี่
อืม
เก็บเงินไทยว่ามือนี่วะ
เก็บอยู่แถวนี้ล่ะจังหน่อยก็มาเนี่ย
คือโอนมันน่ะลูกค้าเนาะ
ลองเบิ่งพี่น้อง
ถึงมือเขาลืมเบิ่งมันสองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นสามหนึ่งร้อยบ่
แก้ว
สงสัยจะหมดฝนนะนะประมาณนะออกพรรษาหน่อย
ตั้งตั้ง
มันจะมีอยู่ตัวเพราะว่าฝน
ตั้งตั้งมาความตัวนี้
ตั้ง
มันเพิ่งมาสองครั้งเองนะมาจากทางตะวันออก
บ่ให้มันบินหลาย
โอ้
มันครึ้มๆอ่ะทุกเมื่อวันก่อนนั้นก็จะตก
ครับมันมันเหมือนจะลงอยู่
ไปไหนก็ลำบากนะ
ตรงไหนก็ลำบากไปตายดีกว่ามั้ง
อืม
หายลำบากเลย
ว้าว
มันไม่ตายอ่ะมันตายเลย
มันไม่ตาย
ว้าวแก้ว
นี่ไงตะวางที่พูดวัดจุฬามณีผมไปมาแล้ว
ฟึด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 
โอ้เนี่ย
อืม
เขาให้หวยเขาไปขอหวยกัน
น้ำมันไหนครับ
โอ้ยผมไปไม่เห็นได้อะไรเลย
ตั้งไหม ตั้งไหมตั้งไหม
ระหว่างอยู่ที่ดวงใครดวงมัน เนี่ยผมชอบดูอย่างนี้ดีกว่าไม่หลอกลวง
อ่า
ดูใน ติ๊กต็อก ถ้าเราคนดูตรงไหนมันก็จะมาแต่อย่างนั้น
อ่า
นี่อย่างนี้ไม่ไม่หลอกลวงนี่
อ่าฮะ
แล้วครับเสร็จ
เป็นไงเรียบร้อย
ถอดสาย
บ่
บางทีนะ
แจ๋วแจ๋วช่างอยู่บอกเรียบร้อยแล้ว
ผมอยากเจออย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยโอ้ผมจะกินเยอะ
ฝีมือครับ
ขอแบ่งมากินมั่ง
การันตียี่สิบปี
ดูเขี้ยวมัน
ไงขึ้นมาจับแหลกรถ
งกเลย
นอกจากเจ้าของ
อยู่กับบ้านเราไม่มีเสือผมก็เคี่ยวหมูตัน
ใส่น้ำมันเติมน้ำมันบ่บัดนี้
ผม
เติมได้เดียวเดียว
มันคิดเลยช้างมันฉลาดด้วย
อ๋อ
เวลาเขาให้ผลไม้กิน
เนี่ยครับพี่น้อง
เวลาให้แบงค์เอางวง
ที่การซ่อมวิธีการประกอบแลคครับ
ให้คน
ขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตลงคลิป
ฟังนะ
ให้เจ้าของมันใช่ไหม
เด้อ
เออเป็นแบงค์เป็นอะไรเขา
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เออเลี้ยงไงเลย แล้วเวลาเวลาพระมาบิณฑบาตลูกมันนะมันรู้หมด
เดี๋ยวหันหน้ามาจังหน่อย หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ช้าง
โอเค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยวหนามาใส่กับปัจเจนี่คู่อันยังสิได้เนี่ย
เจ้าจะ เจ้าจะพาข่อยไปติดคุกเด้อ
โอ้ย
ไปแล้วเดี๋ยว
นอกจากเขาสิไปนำหา
รู้แล้วนะ
เฮ้ยคุณรู้จักช่างอิ๋วไหมเนี่ยทำไมคุณไปถ่ายคลิปเขาเนี่ย
ไปดูที่บ้านเดี๋ยวดูไปไหน ดูสอง
อันนั้นก็อีกเรื่องนึง <laughs>
ครับครับครับ